กรมที่ดินจัดทำโครงการคลินิกที่ดินปันสุขเพื่อสังคม จัดเจ้าหน้าที่เสื้อกั๊กเฉพาะกิจ พบประชาชนทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจกรมที่ดินอย่างถูกต้องเพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการขยายโอกาสให้กับประชาชน ได้ใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์สร้างโอกาสให้ความมั่นคงในชีวิต พิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด เพื่อนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งทุนได้นำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว ตามหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน กรมที่ดินอำนวยความสะดวกเรื่องที่ดินให้กับประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อใช้บริการต่างๆและในการติดตามข่าวสารของกรมที่ดินซึ่งได้รวบรวมบริการต่างๆเกี่ยวกับที่ดินไว้ถึง 17 รายการ เช่น EQ Land เป็นแอปสำหรับจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ สามารถลดเวลาการเข้าทำนิติกรรมลงถึง 50% และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นัดจดทะเบียนล่วงหน้า ค้นรูปแปลงที่ดิน ตรวจสอบราคาประเมิน คำนวณภาษีอากรเป็นต้น นายวสันต์สุภาภา รองอธิบดีกรมที่ดิน กล่าวถึงการใช้งาน EQ Land และคลินิกปันสุขที่ดินให้กับสังคม ที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ในงานของกรมที่ดิน หวังสร้างความรับรู้และความเข้าใจให้กับประชาชนในด้านงานธุรกรรมของกรมที่ดิน ที่พัฒนาภาพลักษณ์ขององค์กร ระหว่างเจ้าหน้าที่กรมที่ดินกับประชาชน รวมไปถึงการป้องกันมิจฉาชีพ ที่อาจแฝงมากับเทคโนโลยี ตามเจตนารมณ์ของนายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน ในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ก็อยากจะแนะนำว่าการโหลด Smart Land เนี่ย ให้ใช้ Play Store และ App Store 2 อย่างนะฮะท่านอย่าไป โหลดตามไลน์ที่ส่งให้กัน เพราะว่ามันจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะฮะให้ท่านโหลดไป แล้วใน Smart Land เนี่ยมันจะมีอยู่ 17 แอปพลิเคชัน ที่ท่านสามารถที่จะไปศึกษาเล่นดูว่า จะเหมาะกับภารกิจอะไรของท่านนะฮะ ส่วนใหญ่ที่ เราจะโหลดใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ EQLand นะ EQLand นี่ใช้มาตั้งแต่ปี 2563 สืบเนื่องมาจากโควิดนะฮะเราใช้เนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการจะปรับปรุงในปี 68